<laughs> ชอบเวลากินส้มตำ พี่ย่าสวยมาก ขอบคุณค่ะ ผมสวยมาก ทุกทีไม่แจ้งเตือนเลย นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเร็วๆนี้เอ่อปล่อยเพลงนะคะ พี่ๆ ปล่อยเพลงปลายกุมภารอติดตามด้วยนะ เดือนหน้ามีงานแถวชลบุรีไหมยังไม่มีค่ะ เอ่อ มี ยี่สิบเจ็ดที่ ยี่สิบเจ็ดอยู่เซ็นทรัลเวสเกตแม่นบ่ ยี่สิบเจ็ดเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ แล้วก็ยี่สิบแปดอยู่อยุธยาคอนเสิร์ตนะ แล้วก็สามสิบเอ็ดอยู่ศรีสะเกษ วันที่สามอยู่กระบี่ค่ะ ลืมหูสิบได้บอไปลองฟังในคอนเสิร์ตเดี๋ยวอัดคลิปมาฝากนะคะ อยากเจอตัวจริง เชียงใหม่ยังไม่มีค่ะ ช่วงนี้ก็ว่างอยู่ ว่างอีกสองสามวัน ว่างอีกสองสามวันนะคะ น่าใสมากขอบคุณค่ะ เอ๊ะ วันนี้ทำไมแบบแสงสวยๆผิดปกติเนาะพี่ๆ เป็นแบบเป็นหน้าแปลกๆหรือเป็นเพราะสีผมใหม่ไม่รู้นะ ลูกเคยไปใส่เนาะ อาโลไปวิ่งค่ะ อาโลไปวิ่ง ศรีสะเกษอำเภอเมืองเลยค่ะ อยู่เอ่อสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ ถือเคล็ดหรือเปล่าคะ <coughs> แฟนพี่ไปไหนไม่เห็นมาไลฟ์สดกับพี่เลย โอ้ แต่เขาไลฟ์ตลอด เขาไลฟ์คนเดียว <laughs> เขาไลฟ์คนเดียวค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แบบไปนู่นไปนี่ข้างนอกตลอดก็เลยแบบเออต้องแยกกัน แยกกันทำงาน เออพอหนูไม่ได้ไลฟ์ก็จะเป็นอาโล่ขึ้น หรือถ้าว่างขึ้นพร้อมกันก็จะขึ้นพร้อมกัน แต่ถ้าหนูไม่ว่างหนูจะไปข้างนอกงี้อาโล่ก็จะขึ้นคนเดียวนะคะ ขายของ สอบถามราคาจ้างงานได้ไหมคะ เอ่อมี อ่าเขาเรียกอะไรวะ หน้าโปรไฟล์นะคะ หน้าโปรไฟล์ มีไฟเบอร์ไหมคะ มีค่ะ เอาไหม จะปักให้ ผมจีนี้สวยคมมาก ทำสีผมนี่เปลี่ยนหน้าคนจริงนะทุกคน แบบว่าถ้าเกิดเฮาเฮ็ดสีแบบสว่างนะก็สีสว่างดูแบบเปรี้ยวๆนิดนึง เออ เจอน้องธัญญาปล่อยอยู่สนามบินดอนเมือง ตัวจริงน้องน่ารักมากขอบคุณค่ะ เมื่อไหร่จะไปไลฟ์กับนันนุ่น เดี๋ยว รอก่อน ไฟเบอร์ราคา พี่ๆหนูจะปักตะกร้าแล้วนะ ถ้าพี่ๆถามถามซื้อของ <laughs> ขอปักตะกร้านะคะ ไฟเบอร์ที่ขายดีมาตลอดนะ แล้วก็ลูกค้าแบบติดมาก ลูกค้าติดมากสำหรับไฟเบอร์นะคะ อุ๊ย แต่ว่าโลไม่อยู่อ่ะทำ flash sale มันต้องทำอีกเครื่องหนึ่ง iPad อยู่ไหนนะ อืม เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ อายุ ปีนี้ยี่สิบเจ็ดแล้ว ปีนี้ยี่สิบเจ็ดแล้ว แต่ว่าด้วยด้วยด้วยลุคลุคแบบ ลุคดูเด็กไหมทุกคนคือแบบเชื่อไหมแบบ ในค่ายยังแบบอ้าวปีนี้ธัญญาอายุยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอคือหนูเข้ามาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดกว่าๆจะสิบแปดแล้วปีนี้ก็คือยี่สิบยี่สิบเจ็ดคือเก้าปีกว่าแล้วอะเออบางคนก็แบบว่า บางคนก็คิดว่าเออธัญญายังเด็กด้วยความที่ติดติดชุดนักเรียน จากตอนไอ้มีเหตุผล อืม มันก็เลยแบบว่าเบิงเบิงบ่ใหญ่แต่จริงๆปีนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะทำโปรให้นะคะ ไฟเบอร์ ไม่ปวดบีดไม่จูดระหว่างวันนะจ๊ะ ตัวนี้ ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย สามสี่วันไม่ถ่าย บอกเลยว่าหนึ่งซองเอาอยู่ตื่นขึ้นมาคือ ออกโล่ง ออกสบายท้อง ออกแบบหมดรอโปรแป๊บหนึ่งนะ อืมเป็นลุคของวัยทำงาน รอโปรอะตอนนี้ดูราคาไว้ได้เลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเจ็ด นะ ไม่ชัด ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ อ่าไหนใครรอโปรเม้นมาค่ะสามกล่องจากปกติสี่ร้อยห้าสิบจริงๆสามกล่องมันจากปกติห้าร้อยเจ็ดบาทเลยแล้วก็หนูลดลงมาให้เหลือสี่ร้อยห้าสิบแล้วเดี๋ยววันนี้หนูจะให้ราคาพิเศษ แอบให้ด้วย คุมหิวไหมคะน้องย่าไม่ไม่ได้คุมหิวแต่ว่าตัวเนี้ยคือกินแล้วมันจะอิ่มอิ่มท้องนานถ้าสมมติว่าใครกินข้าวเย็นไม่อยากกินข้าวเย็นอย่างเงี้ยค่ะสามารถกินชงตัวนี้แทนได้เลย ชงตัวนี้กินแทนข้าวเย็นได้เลยก็จะแบบรู้สึกอิ่มเนาะ อ่า <laughs> นี่แฟนไม่อยู่จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้อันนี้ตะกร้าของสครับหรือเปล่า แป้งเขาสิออกจากอันนี้จังไดเนี่ย
ไหน สิเฮ็ดหยัง
สิอันนั้นเฮ็ดราคาไฟเบอร์ไหม
อ๋อใส่เอามานี่
นึกว่ายี่สิบจากใจไม่ได้ประชด ขอบคุณค่ะคือคนอาจจะติดจะติดลุกลุกแบบ ลุกเด็กมั้งทุกคนอืมก็เลยจะดูไม่ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวเปิดโปรให้นะคะแล้วก็จะ อาโลให้ราคาทุกคน อาโลให้ราคาทุกคน เท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบเหลือเท่าไหร่สูงสุดอะพี่ๆที่แบบดูไลฟ์ตลอดลอง ลอง เม้นกันมาดูปกติอาโลให้เท่าไหร่เดี๋ยวหนูจะให้ต่ำกว่านั้นอีก
บ้านคนเบิ่งพัน
เดี๋ยวหนูจะให้ต่ำกว่านั้น
ทำไมแสงสวย
สี่ร้อยสิบใช่ปะโอเค จากสี่ร้อยห้าสิบอโลเคยให้สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบเก้าโอเควันนี้เดี๋ยวให้ต่ำกว่านั้นเพราะว่านางยังไม่มา แอบทำนะ แอบทำนะคะ มาดูกันนะ ใครยังไม่ลองแนะนำไฟเบอร์น้องดีมากขอบคุณค่ะได้สี่ร้อยสิบเก้ากันเนาะสี่ร้อยสิบโอเค ตามนั้นเดี๋ยวจะเปิดโปรให้จึ้งๆ เปิดโปรให้จึ้งๆสร้าง flash deal เอ่อ เฉพาะไลฟ์ มีผลทันทีระยะเวลาห้านาทีนะคะ ห้านาทีนะ เอาแค่โปร หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องมันจะอยู่ที่ หนึ่งหกเก้า สามกล่องจะอยู่ห้าร้อยเจ็ดบาทเดี๋ยวหนูจะให้ราคา เท่าไหร่อ่ะขอสามเก้าศูนย์เลยเหรอ
ย่าใจเย็นๆนะ
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ โปรโมชั่นเผยแพร่แล้วอะได้ไหม พี่ๆได้หรือเปล่า หนูปักหมุดให้นะขึ้นราคาแล้วบอกด้วยนะคะขอปังๆค่ะโปรแอบขายใช่เดี๋ยวโลดด่านะเนี่ยถ้าเกิดว่าทำ ทำราคานี้คือเสี่ยงมากแต่ไม่เป็นไรยังไม่มา อ่ะทุกคนดูราคาได้เลยค่ะถ้ามาแล้วบอกหนูนะหนูจะได้แบบ อันนี้ให้ สี่ร้อยห้าสิบเหลือ เท่าไหร่จ๊ะดูในตะกร้า เหลือเท่าไหร่คะดูในตะกร้าได้เลย ยังเป็นสี่ห้าศูนย์อยู่ใช่ไหม หนูทำถูกไหมไม่รู้ อ้าว